ร่วมสนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
สวนกระแสเปิดช็อปอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแบรนด์สกุณ่าของลูกทุ่งสาวเสียงคุณภาพหญิง ธิติกานต์ งานนี้เราไปฟังที่มาที่ไปกันค่ะ
วันนี้นะคะหญิงอยู่ที่ช็อปสกุณ่านะคะที่เราเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะทำไมหญิงถึงเปิดช็อปสกุณ่าใช่ไหมคะเนื่องจากว่าเราทำสินค้าที่เกี่ยวกับความงามนะคะ หลากหลายอย่างมากเลยนะคะ หลากหลายประเภท เราขายออนไลน์มาระยะหนึ่งแล้ว แล้ว ลูกค้าเราเนี่ยนะคะเพิ่มมากขึ้นทุกวันยอดขายก็มากขึ้นทุกวัน แต่ยังมีลูกค้าบางส่วนนะคะที่เรียกร้องค่ะบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะใช้ของเรานะคะ แต่ว่าเกิดความลังเล เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยฐานลูกค้าเราออนไลน์ก็แน่นพอสมควรแล้ว เราก็เลยอยากที่จะเปิดตลาดให้กับลูกค้าที่ walk in ออฟไลน์นะคะ ได้เข้ามา test สินค้าที่ร้านเราเราก็เลยเปิดช็อปสกุณ่าขึ้นมาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ว่าเราเนี่ยเดินหน้าอย่างจริงจัง เรามีตัวตน เราต้องการที่จะให้คนเห็นว่าเฮ้ยเรามาจริง ๆ นะเราไม่ได้มาเล่นๆในเรื่องของการลงทุนนะคะทำร้านหรือว่าสินค้านะคะก็เยอะประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เรายังอยู่ ในการดูแลจัดการได้อยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่ามีร้อยทุ่มร้อยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ดูค่อนข้างสวนกระแส ในอีกมุมหนึ่งก็ดูสวนกระแส เพราะตอนนี้ใครก็มองว่าออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ถูกไหมคะ ซึ่งออนไลน์เราไม่ได้ทิ้งเลยค่ะ ออนไลน์เราก็ยังขายออนไลน์อยู่เป็นปกติ และเราก็มีตัวแทนในหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศที่ขายออนไลน์ให้กับเราอยู่นะคะ เพราะว่าทุกคนต่างมีลูกค้าเป็นของตัวเองกันอยู่แล้วนะคะนางเอกอันดับหนึ่งของเราเลยก็คือสกุณ่าทริปเปิลคอลลาเจนบำรุงสุขภาพทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ผิวผมสายตาแล้วก็ข้อเข่านะคะ รวมอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้ก็คือนางเอก number one ของเราเลยนะก็ตอนนี้มีสินค้ามากมายหลากหลายตัวเลยนะคะ ทั้งภายนอกภายในสามารถเข้ามาชมในร้านได้เลย ถ้ามาช็อปจะได้เจอหญิง ธิติกานต์ไหม วันไหนที่หญิงจะมานะคะ หญิงจะมีการแจ้งที่เพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าโดยปกตินะคะ คุณสามารถ walk in เข้ามาดูสินค้าได้เลย เพราะว่าเรามีน้องๆทีมงานนะคะที่ให้บริการข้อมูลการขายหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วนะคะ ลองมาดูได้เลยนะคะ
ไปค่ะ ใครอยากสวยอยากไปสัมผัสไปจับสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อก็แวะกันไปได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 โซนโรบินสันค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย